ในปัจจุบันร้านอาหารตามสั่งในประเทศไทยมีอยู่มากมายหลากหลายร้าน ไม่ว่าเราจะเดินไปทางไหนก็พบเห็นร้านอาหารตามสั่งเต็มไปหมดครับ และธุรกิจ SME ที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้ก็เป็นหนึ่งในร้านอาหารตามสั่งเช่นกันครับ แต่เป็นร้านอาหารตามสั่งแนวใหม่ที่คุณสามารถออกแบบเมนูอาหารได้ด้วยตัวคุณเอง และที่สำคัญร้านนี้เหมาะสำหรับเด็กเส้น เพราะที่นี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวผัดตามสั่งที่มีเส้นก๋วยเตี๋ยวให้เลือกมากมาย รวมทั้งวัตถุดิบคุณภาพพร้อมปรุงอีกมากมายตามใจคุณ เพียงแค่เลือกเขาจะทำการปรุงให้ทันที เพราะที่นี่คือร้าน Wok My Way ครับ โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้รายงานไว้ว่ามูลค่าตลาดของธุรกิจก๋วยเตี๋ยวในไทยจะมีมูลค่าประมาณ สองหมื่นสามพัน ล้านบาทเลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่า Wok My Way จะสามารถตีแตกและติดหนึ่งในแปดสุดยอดธุรกิจ SME ได้หรือไม่ เพราะในตอนนี้ Rock Antique ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแทนที่ The Remaker เรียบร้อยแล้วครับ
Wok My Way ครับเชิญเลยครับ เอาครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับผมไม่ทราบว่าพูดผิดหรือถูกก๋วยเตี๋ยวที่คุณออกแบบเองได้
ถูกต้องครับ
ถูกต้องเลยแต่ที่ที่ออกแบบเองได้มันเป็นยังไงอ่ะ
ครับใช่ ลูกค้าที่เข้ามากินร้านเราสามารถที่จะเลือกเส้นเลือกซอสเลือกผักเลือกเนื้อสัตว์แล้วเราคลุกให้สดร้อนทุกออเดอร์ครับ
ฮะ เออเป็นอย่างนี้นี่เอง
เรียกได้ว่าเป็นแนวคิดในการทำร้านอาหารที่ถือได้ว่าใหม่ในบ้านเราจริงๆครับ แล้ววันนี้น้องๆจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจักรพงศ์ภูวนาถมาร่วมชมในรายการพร้อมรับหนังสือคู่มือเริ่มต้นธุรกิจคนละหนึ่งเล่มอีกด้วยครับ
คุณโบ๊ทพิบูลนันท์ครับ คุณโบ๊ทปกติชอบเส้นประเภทอาหารเป็นเส้นเส้น
ได้ตลอดเวลาครับ
แต่รูปร่างมันไม่ออกมาเป็นเส้นนะถ้าเส้น
ช่วงนี้ลดน้ำหนักอยู่ครับพี่ตาครับ
โอ้ไม่น่าแก้มตอบนะ
ลงมาประมาณสองสามขีดแล้วช่วงนี้
อ่ะอะไรทำให้คุณมาผูกพันเกี่ยวกับเรื่องราวของเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วมาผูกพันกันได้ถึงสี่คน
อย่างผมได้ได้ได้ใช้ชีวิตในต่างประเทศมาแล้วได้เห็น
อ่ะ ครับ
สไตล์ของร้านอาหารในแบบแปลกๆที่มีจุดขายแปลกๆที่บ้านเรายังไม่เคยมี
แปลกๆของคุณที่ไปเห็นในเมืองนอกคืออะไร
เขามีร้าน ครัวเปิด Open Kitchen ที่เข้าไปปั๊บเจอครัวเลยเจอเตาเจออะไรอย่างนี้เลยฮะ
โอ้โชว์โชว์โชว์ โชว์วิธีการคลุกอ่าเจอเตาเลยอ่า
ครับผมอย่างที่ซิดนีย์นี่ก็เห็น ก๋วยเตี๋ยวสไตล์นี้ที่ว่าให้ให้เลือกเส้นเลือกซอสเลือกผักก็เลยคุยกันเรื่องคอนเซปต์ร้าน
ค่ะ อืม
ก็เลยจึงเกิดเป็น Wok My Way ขึ้นมา
แม่ด้วยความที่ไปเห็นร้านอาหารแบบนี้ในต่างประเทศ คุณปฏิวัติเลยคิดนำไอเดียร้านแบบนี้กลับมาเปิดในบ้านเรา จนกลายมาเป็นร้าน Wok My Way นั่นเอง
ตอนนี้ธุรกิจนานยาวขนาดไหน
ประมาณปีหนึ่งแล้วครับ
ปีหนึ่งได้ได้รับการตอบรับมากน้อยขนาดไหน
ดีมากครับ
ดีมากเลย
Wok My Way คือก๋วยเตี๋ยวผัดนานาชาติที่คุณสามารถออกแบบเองได้
อืม
ใช้เวลาในการทำรวดเร็วพร้อมเสิร์ฟไม่เกินสองนาที
โอ้โหใช้เวลาเพียงแค่ สองถึงสาม นาทีต่อการปรุงก๋วยเตี๋ยวหนึ่งจานเท่านั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนวัตถุดิบอะไรเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นก็สามารถอิ่มอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวที่คุณเลือกเองได้ซึ่งความสนุกของที่นี้ก็คือการเลือกวัตถุดิบและเครื่องปรุงที่เราอยากทานนั่นเองครับโดยขั้นตอนแรกก็คือการเลือกเส้นนั่นเองซึ่งจะมีให้เลือกถึงเจ็ดชนิดด้วยกันทั้งเส้นฮกเกี้ยน เส้นธัญพืชหรือโฮลวีต เส้นจันทร์ เส้นหมี่ เส้นใหญ่ สปาเกตตี้ และวุ้นเส้นครับ ในขั้นที่สองก็เป็นการเลือกว่าต้องการทานกับอะไรไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่ ปลาหมึก กุ้ง หอยเชลล์ มังสวิรัติหรือจะเป็นรวมมิตรก็ได้ครับ และในขั้นตอนสุดท้ายคือการเลือกซอสหรือรสชาติที่มีให้เลือกถึงห้าแบบด้วยกันทั้งเผ็ดร้อนแบบไทย หอมกรุ่นแบบจีน พริกแกงแบบมาเลย์ กลมกล่อมแบบเทริยากิ หรือเข้มข้นในสไตล์เกาหลีก็มีเรียกได้ว่ามีครบทุกรสชาติครับซึ่งใครอยากจะทานแบบไหนเพียงแค่เลือกทาง Wok My Way เขาจะปรุงให้ตามที่เราเลือกครับ สมกับเป็นก๋วยเตี๋ยวที่เราสามารถออกแบบได้เองจริงๆครับ
สั่งก่อนเห็นหรือว่าสั่งตรงนี้หรือพูดไปเรื่อยๆอ๋อสั่งที่โต๊ะ
สั่ง สั่งที่โต๊ะครับ ครับคือในเมนูจะจะโชว์อยู่ทุกอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวประเด็นคำถามคือหมายว่าเราเราเราเดินมาแล้วมาเห็นแล้วก็มาสั่งอย่างนี้แหละ
พอพ่อเหมียวไปไปที่ยุโรปอะค่ะคือ
ฮะ ฮะ
คือเดินไปสั่งไปไง
แล้วก็จิ้มจิ้มแล้วก็หยิบเลย
ครับ
หยิบใส่หยิบใส่แล้วมา
ใช่ใช่
อ่าแล้วก็จะทานเลยโอ้ลูกค้ามาอีกหนึ่งแล้ววันนี้มากันใหญ่แล้วอ่าอ่าฮะ
ถึงตรงนี้รอ พอรอปุ๊บก็คือรับเลย
อ่า
แล้วก็เร็วมาก
ใช่ฮะ ตอนตอนแรกคิดว่าเป็นอย่างนั้นครับแต่คิดว่าพฤติกรรมคนไทยอยากจะให้เราไป
ฮะ ฮะ
take care มากกว่า
อ๋อก็แสดงว่าที่นี่อยู่ที่โต๊ะ
ครับเดี๋ยวเราไปรับออเดอร์แต่ตรงนี้จะอยู่หน้าร้านเลยครับลูกค้าเข้ามาจะเห็นหมดว่ามีอะไรบ้าง
อ่า
ไม่แต่จำไม่ได้อะสิคะ
อ่านั่นเนี่ยถ้าเกิดผมลืมทำไง
อ๋องั้นก็ลุกขึ้นมาดูได้ครับ
อ่าอ่า
เพราะว่าธรรมดามัน
อ๋อเดินไปเดินมาได้
ครับ
สมมติถ้าเกิดแบบจัด traffic เข้ามาอย่างเงี้ยจึ๊ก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 แล้วก็ไปนั่งก็ยังดีนะ
อือฮึ
ก็จะได้จะได้เหมือนกันแต่ว่าตรงนี้ไปที่ร้านก็คือว่านั่งเลย
ครับผม
ผมว่าวันนี้เราให้คุณเหมียวและคุณโบ๊ทลองเลือกดูเลยดีกว่าครับจะได้รู้ว่าเป็นอย่างไร
ไม่ทราบว่าเคยมาบริรับบริการที่นี่ยังครับ
ยังครับ
ถ้ายังผมขอแนะนำว่าอย่างแรกของเราจะเป็นเลือก step หนึ่งสองสามนะครับอย่างแรกให้เลือกเส้นก๋วยเตี๋ยวก่อน
อ๋อหนึ่งคือเส้นนะหนึ่งคือเส้นนะอ่าหนึ่ง
ครับ
อ๋อก็จะมีฮกเกี้ยนธัญพืชเส้น
คือเส้น อ่า
ครับผม
จันทร์อย่างเงี้ยเหรอ
อ่าเลือกหนึ่ง
ชอบเส้นแบบไหนถ้าไม่ทราบก็ประมาณนี้ครับ
เอาไปชมได้
มันไม่ทราบไง
อ่าเดี๋ยวนี้กลุ่มไม่ทราบอ่านี่ในนี้ไม่ทราบอ่าเลยต้องไปดูคุณทราบไหมอ่าไม่ทราบเลย
อันนี้ไม่ทราบก็ต้องลุกไป
ไม่ทราบเหมือนกัน
ต้องไปดู
ลุกมาดูปุ๊บ
อ่าไม่ทราบต้องมาดู
อ่ะ
ก็มาดูจะเลือกเส้นแบบไหน
เอาเส้นไหน
เส้นจันทร์อันนี้คือ
อ้าว
อ่าครับผมครับผมเส้น
เส้นจันทร์ถูกไหมครับหรือว่าเส้นเล็กแบบใหญ่
อ่าเลือกเส้นจันทร์ละ
เส้นจันทร์ครับจะเหนียวนุ่มกว่า
อ๋อเส้นจันทร์นะครับ
อ่าเลือกแล้วเลือก
อ่าเลือกเส้นจันทร์
สมมติพอเส้น
แล้วเส้นจันทร์
เป็นจันทร์ปั๊บ
จันทร์
ต่อไป เลือกแบบไหนฮะจะเนื้อมังสวิรัติ
จะเป็น เนื้อสัตว์ครับ
มังสวิรัติคงไม่ถูกกันนะครับเพราะว่า
มันจะโหยโหย
อย่างนี้กินมังสวิรัติคงไม่ได้
สามารถเลือก
หมูนี่ขายเป็นชิ้นหรือเป็นตัวฮะ
นะครับเป็นชิ้นนะผมบอกว่าเป็นชิ้นนะอาจารย์
ก็เป็นชิ้นนะ
เฮ้ยผมก็คือเป็นเส้นจันทร์ผัดเนื้อวัว
ครับผม ได้ครับหรือจะรวมกันก็ได้แล้วแต่แล้วแต่คุณจะเลือก
พอรวมกันก็เป็นเจ็ดสิบเก้าบาท
ดูราคาด้วยยังมาห่วงราคาอยู่
มีธรรมดากับพิเศษครับขนาดเล็กกับใหญ่ครับเล็กกับใหญ่
เอาผมก็ต้องดูราคานิดนึงคุณบอกถ้ารวม
อ่าได้ได้ได้
เล็กกับใหญ่ฮะถ้ารวมที่มีซีฟู้ดด้วยจะเป็นราคานี้ครับนะครับแปดสิบ
กันปุ๊บ
กับแปด
เก้า
มีสี่สิบเก้าบาทถ้าเป็นผักจะสี่สิบเก้าบาท
สิบเก้า
ใช่
พูดไปเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพ งั้นผมจะอธิบายราคาก๋วยเตี๋ยวที่ Wok My Way ให้ฟังครับ ซึ่งราคาก๋วยเตี๋ยวของที่นี่นั้นจะขึ้นอยู่กับเนื้อสัตว์ครับว่าจะเลือกทานอะไร ถ้าเลือกแบบมังสวิรัติหรือผักอย่างเดียวจะมีราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาท และพิเศษ หกสิบเก้า บาท ส่วนเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่จะอยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาท พิเศษที่ เจ็ดสิบเก้า บาทครับ และถ้าเป็นทะเลเช่นกุ้งปลาหมึกหอยเชลล์จะมีราคาอยู่ที่ หกสิบเก้า บาท พิเศษอยู่ที่ แปดสิบเก้า บาทครับ และถ้าเลือกอย่างที่คุณบอสเลือกคือรวมมิตรนั้นก็จะอยู่ที่ หกสิบเก้า บาท พิเศษ แปดสิบเก้า บาทครับ
เส้นจันทร์รวมมิตร เผ็ด อันนี้คือรสชาติถูกไหมฮะ
อ่าอันสุดท้ายอันสุดท้ายจะเป็นซอสครับซอสจะเป็นสไตล์ในการผัดก็คือมีไทยจีนมาเลเกาหลีญี่ปุ่น
หมวดสามคืออะไรฮะหมวดสามคืออะไรครับ อ่าซอสแบบไหน เผ็ดร้อนแบบไทยแบบจีน
ครับผม
อ่ะ
แบบมาเลเป็นยังไงฮะ
มาเลจะเป็นพริกแกงจากมาเลครับพริกแกงมาเล
อ๋อเป็นเนื้อแกงมาเลอาจจะเป็นแบบอ่าเครื่องเทศเครื่องเทศ
เครื่องเทศเยอะๆ ถ้าใครชอบเครื่องเทศแรงๆต้องแบบมาเลเซีย
เออเออใช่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 อ่า
ถ้าผมต้องเอาเป็นแบบเส้น
อ่า
ครับ
เส้น
จันทร์
ผมอ่ะ
จันทร์
รวมมิตรเผ็ดร้อนแบบไทยอ
ครับ ครับผม
อ่า
่า
อ่า
นี่แหละครับ
โอเค
อ่าอ่า
คุณเอาเส้นจันทร์ไปแล้ว ผมก็เหลือแต่เส้นอังคารสิ
ถูกครับ
<laughs> อะไรของขาโหดครับ เส้นอังคาร <laughs> กล้าเล่น เดี๋ยวผมก็สั่งเส้นพุทธซะเลยนี่
เมียเอาเส้น อะไรไม่รู้
เส้นโฮวีตเป็นเส้นหมี่ข้าวกล้อง
โควิด
โอเคเอาอัน
อ่า
โควิด
นี้ค่ะเอาผักอันนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็เอา smoky เทอริยากิค่ะ
ตามสั่งจริงๆนะนะคุณกำหนดเองได้
เอาฮกเกี้ยนเอากุ้ง
เกียน อ๋อเป็นทะเลแล้วเป็นทะเลแล้ว
ครับผม
เออหอยเชลล์
อ่า
เอาไอ้นี่ จะเสียเวลาตรงเลือกเนี่ยแหละ
อะไรครับ ข้อที่สาม
ใช้เวลาผัดสองนาทีเลือกประมาณครึ่งชั่วโมง
เป็นความสนุกสนานถ้าเกิด
ข้อสามข้อสามฮะ
ถ้าอาจารย์ไม่เคยทานชอบเผ็ดหน่อยก็จะแนะนำไทยครับ
ข้อสาม เผ็ดร้อนแบบไทยหอมกรุ่นแบบจีนเอาเผ็ดร้อนแบบไทย
โอเคไทยนะครับ
อ่าได้อีกหนึ่งลูกค้า
<laughs> ขาโหดสั่งเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเขาปรุงกันอย่างไร
แล้วผัดผัดผัดอยู่ที่หน้าร้านหรือหลังร้านฮะ
ผัดในหน้าร้านเลยครับ
หน้าร้านให้เห็นเลย
แล้ว
โอ้ได้เป็นไก่ให้เห็นเลย
แล้ว
อือหือผัดก๋วยเตี๋ยวกันสดๆกันที่หน้าร้านเลยทีเดียว เพราะที่ Wok My Way เขานำครัวและกระทะมาตั้งไว้หน้าร้าน เพื่อทำการปรุงก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้าเห็นกันในร้านเลยทีเดียว แถมลูกค้ายังสามารถเดินมาดูได้อีกว่า เราอยากทานก๋วยเตี๋ยวคู่กับอะไร เพราะที่นี่เขาโชว์วัตถุดิบไว้หน้าร้านเหมือนกัน แถมยังปรุงให้เห็นแบบจะๆอีกด้วยครับ แม่สุดยอดจริงๆ
เพราะจริงๆอย่างอย่างอาหารของเราอย่างเงี้ยนะครับก็คือเวลาอย่างซอสเนี้ยคือผมจะผสมสูตรไว้เสร็จหมดแล้วเพราะว่าเราจะปรุงไว้เรียบร้อยอย่างเงี้ยฮะก็คืออย่าง
ใช่ใช่มันต้องเร็วอ่า
คือไม่ไม่ผิดไม่
ซอสไทยแล้วคือเราจะ
คือการ
ผิดเพี้ยนนะ
มีหมดเลยใช่ไม่เพี้ยนฮะ
การลูบมือเอาไปผัดร้านข้างๆว่างั้นผสมไม่หมดแล้ว
อ่าจริงๆเราเป็นการป้องกันอ่าคนขโมยสูตรมากกว่า
ไม่ให้รู้ว่ามีอะไร
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดพนักงานคือใครใครก็สามารถอ่าเอารูปแบบสไตล์นี้ไปทำได้ครับแต่ว่าคือเราป้องกันในตัวของซอส
ก็เขาอาจจะทำอร่อยกว่าเราก็ได้
ใช่ครับแต่ว่าของเราเรามั่นใจว่าอร่อยอร่อยกว่าเราอร่อยกว่า
แต่อย่าทำเหมือนเรา อาจจะอร่อยกว่า
นอกจากง่ายต่อการปรุงแล้วยังเป็นการป้องกันคนขโมยสูตรไปในตัวอีกด้วยครับ และจานแรกของคุณโบ๊ทเส้นจันทร์รวมมิตรเผ็ดร้อนแบบไทยก็เสร็จแล้วครับหน้าตาดูน่ารับประทานสุดๆแต่ต้องมาดูครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง
จริงเนี่ยสองนาทีจริงหรือเปล่าที่ร้าน
ใช่ครับ
จริงครับ
จริงครับ
เพราะเราจับเวลานะ
ครับผม
ครับจริงครับ
จริงๆกับที่ร้านไม่นานอาจารย์แต่พอเจออาจารย์นะเกรงไปหมดเลยมันยิ่งช้าแล้วไม่
แต่เดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณจะอ่อนใจ
ช่วงแรกๆที่เปิดร้านนี่ทำยังไงคะเปิดแล้วมีไปแจกโบรชัวร์อะไรแถวนั้นไหม
ตอนแรกเนี่ยแจกโบรชัวร์เราไปแจกเส้นอโศกเกือบทั้งเส้นเลยที่เป็นลูกค้าเป้าหมายที่เป็น
อโศก
อ่าตอนนี้ร้านอยู่ที่คืออยู่ที่อโศก
ออฟฟิศนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่อโศกครับอยู่ติดกับโรงพยาบาลกระทรวง
ที่อโศกนะอ่าท่านผู้ชมจะได้ทราบ
รัตนิน
รัตนินอ่าฮะ
อ่าก็เชิงสะพานเลย
คำถามคืออย่างนี้ตอนกลางวันคนก็เยอะ
ใช่ครับ
ตอนเย็นก็ไม่มีสิ
ตอนเย็นมีบ้างครับแต่ตอนบ่ายจะเงียบไปช่วงหนึ่งนะครับที่ขึ้นออฟฟิศกันหมดก็มีเหมือนกัน
ทานแล้วกลับมาทานอีกไหมฮะ
เปิด
ทานครับ
ครับเยอะครับ
เปิดกี่โมงเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เยอะมาก วันธรรมดาเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มครับ
อันนี้ของใครเนี่ย
ของเหมียวเอง
อ๋อเชิญเลยฮะไปให้แล้วมาเก็บทำไมล่ะ
อ๋อผักเลยผักเลย
คุณ
และเส้นโฮลวีตผัดแบบเทริยากิใส่แต่ผักของคุณเหมียวก็เสร็จแล้วหน้าตาดูดีทีเดียวครับ ตอนนี้ผมว่าเรารอให้คุณเหมียวและคุณโบ๊ทลองชิมก๋วยเตี๋ยวที่แต่ละคนเลือกกันดูครับว่ารสชาติจะออกมาถูกปากและถูกใจแต่ละคนหรือเปล่า
อร่อยไหมครับ
อ่ามีมีคนพาแฟนมาทานกันสองคนอยู่
ครับผม
กำลังหนุ่งหนิงหนุ่งหนิงอยู่ค่ะ
อ่าจะแจ้งนิดนึงนะครับเพื่อจะรับประทานนี้ต้องชิมก่อนนะครับเพราะว่ารสชาติที่ผมปรุงไว้มันจะค่อนข้าง
เข้มข้น
เข้มข้นอยู่แล้วครับ
คือมั่นใจในรสชาติแล้วก็สูตรของตัวเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใครจะปรุงก็ต้องขอให้ชิมก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เทอริยากิโอเคนะคะ
โอเคไหมฮะ
เพราะเหมียวเป็นคนไม่ทานรสเผ็ดไงคะ
อ่านี่ชอบไปแล้วหนึ่งนะชอบไปแล้วหนึ่ง
อันนี้ก็เหมาะแล้ว เหมาะแล้วหนึ่ง
แต่คุณโบ๊ทยังยังนิ่งอยู่ฮะคุณโบ๊ทยังนิ่งอยู่
ผมไม่ค่อยอร่อยนะดูหน้าตามันนะ
ไม่ต้องไปเอาไม้จิ้มฟันมาคีบกินนะ
ไม่ใช่ฮะตะเกียบฮะตะเกียบฮะไม่ทาน
อ๋อ
มือผมมันใหญ่ฮะมันเลยดูมันแบบไม่จิ้มฟัน
อ๋อผมก็เทียบเอ๊ะทำไมเหมือนไม้จิ้มฟัน
แม่พิธีกรของเรานี่แหละก็ และแล้วผัดเส้นฮกเกี้ยนของขาโหดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
เพราะมันมันโงเ่เฮงของของของเส้นของจานนี่ท่าทางจะใช้ได้นะ
คือผมว่าเขากลัวอาจารย์หรือเปล่าผัดซะดีเลยอ่ะพอทามเดียว
ตอนนี้อยู่เรื่องรสชาติ
ครับพี่เหมียวครับผมว่าอย่างนั้นแหละครับ ดูของผมเนี่ยลักษณะเหมือนเตาแรกเหมือนแบบเอ๊ะไม่ค่อยชินกับกระทะ
เอาแบบไทย
เหมือนไม่อยากจะทำไมเองไม่ตั้งใจหรือเปล่า
ของคุณมดคุณมดเป็นอะไรนะเป็นอะไรเป็นเส้น
เส้นจันทร์ครับ
เส้นจันทร์บวกกับเนื้อ
บวกกับรวมมิตร
รวมมิตรรวมมิตร
เผ็ดแบบสไตล์ไทย
สไตล์ไทยด้วยชิมแล้วเป็นยังไงนะฮะ
เส้นใหญ่
ผมมีความรู้สึกว่าไม่รู้เลยพี่
ขาดอะไร
ตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะผมเป็นคนชอบกินเส้นจันทร์ผัดมันปูอ่ะแบบแบบจันทบุรีแบบบ้านเรา มันมันมีความเหนียวของเส้นจันทร์อ่ะแต่ว่ามันซอสมันไม่ซึมเข้าไปในเส้น
โอ้ดูท่าคุณโบ๊ทนี่จะไม่ถูกใจกับเส้นจันทร์ที่แกเลือกสักเท่าไหร่นะครับดูจากสีหน้านี่อึนเลยทีเดียวไม่รู้ว่าเป็นเพราะกระทะแรกด้วยหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> ต่างกับคนนี้ครับแม่ <laughs> ซอยไม่หยุดเลยทีเดียวครับนั่นนั่นไม่พูดไม่จากับใครด้วย <laughs> เป็นยังไงครับอาจารย์รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
รสชาติใช้ได้นะฮะใช้ได้
สองท่านโอเค
รสชาติใช้ได้
ผมมองว่ามันต้องคั่วนานกว่านี้อีกนิดแล้วมันต้องมีความหอมของของไหม้นิดๆเนี่ยเส้นจันทร์มันถึงจะแบบ
ผมว่านะ
แต่ถ้าเป็นเส้นใหญ่ชามนี้อาจจะอาจจะเปลี่ยน
มันเลยนี่ไง
จะให้ลอง
เส้นใหญ่
อาจจะเปลี่ยน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูลองดู
เขาคั่วนาน
ทีนี้นานเลย
สิบนาทีอ่ะ
มัวแต่หลอกให้เราคุย
สิบนาทีสิบนาที
อ่าต้องคั่วนานหน่อยคั่วนานหน่อยลองลอง test ดู test ดู test ดู
เอาครับพี่รบ
ลอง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 แลกกันจะได้รู้
ลองลองลองดูลองดู
เส้นพี่รบหน่อย
ว่าซอสเค็ม
เส้นใหญ่จะง่ายหน่อย
ดูท่าคุณโบ๊ทแกจะข้องใจนะครับถึงกับขอชิมเส้นใหญ่ของคุณวันลบดู <laughs> ว่าแต่รสชาติจะออกมาเป็นยังไงล่ะครับเนี่ย
ถ้าอย่างผมถือว่าโอเคขึ้น
โอเคก็มันมันโดนเส้นจันทร์
ถ้ามันอาจจะเป็น กรรมวิธีการทำที่มันเส้นมันยากที่สุดครับพี่
อืม
แต่ว่า
ผมดูหมูเฮงก็ไม่อร่อย
ดูจากหน้าตา
เห็นปุ๊บรู้แล้วแม่
ไม่อันนี้อาจจะเป็นกระทะแรกอาจารย์แต่ไปที่ร้านจริงๆไฟมันแรงฟู่กว่านี้อาจจะดูนิ่มกว่านี้ก็ได้ใช่ไหมเราก็ต้องเผื่อเขาบ้างเผื่อเขาบ้าง
ต้องต้องดูภาพรวมดูภาพรวมดูภาพรวม
ความอร่อยเนี่ย
ให้แก้ตัว
อาจ
ให้แก้ตัว
อาจจะอยู่ที่วัตถุดิบที่เราเลือก
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นดาบสองคมเหมือนกันนะว่าถ้าผมเลือกถูกก็โชคดีไปสำหรับเจ็ดสิบเก้าบาทจานนี้ แต่ถ้าผมเลือกผิดผลลัพธ์ก็จะออกมา
ขว้างจาน
ต้องรับผิดชอบ
ขว้างจานเลย
ครับ
แม่ ดูท่าความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวสไตล์นี้จะอยู่ที่การเลือกเส้นให้เข้าคู่กับวัตถุดิบและซอสอย่างเหมาะสมครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วก๋วยเตี๋ยวที่คุณเลือกอาจส่งผลให้คุณเกิดอาการอย่างคุณโบ๊ทก็ได้ครับ ดูสีหน้าคุณโบ๊ทอีกครั้งสิครับอ้าว
เลือกผิดคิดจนตัวตายนี่ไง
แต่ถ้าถ้าลูกค้าเลือกแบบที่แบบ สุดโต่งกันมากเราก็จะแนะนำว่าอย่านะครับมันจะเค็มไปมันจะอะไรไป
เมื่อกี้ไม่บอกผมเลยไม่บอกผมเลยให้ผมเลือกตั้งนาน
ไม่ไม่จะช้าตรงเลือกนี่แหละผัดสองนาที รอช้ารอเถียงกันเรื่องสุดโต่งนะอะไรพวกนี้เนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ
สรุปแล้วประมาณสี่สิบนาที
ครับซึ่งร้านข้าวแกงข้างปลาเข้าไปแปดจานแล้ว
<laughs> คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับคุณบอสเดี๋ยวช่วงหน้ามาชมกันต่อกับ Wok My Way ครับ
เอาเอาเอามาแล้วนี่ใครสั่งไว้เปล่า มาแล้วมาแล้วโอ้ยนี่มันเหมือนไอ้เชนทาวน์มึงนอกเลยนะอ้าว
บางครั้งถึงต้องรอคิว รอหน้าร้าน
รอคิวงี้ก็ไม่ต้องตีนุกกันดิ ไม่มีคิวไง
หาได้หาได้
แม่
หาได้หาได้
เล่นแล้วเสียดเลยนะเสียด
ช่วง SME ตั้งต้นรวย SME ตั้งต้นรวยวันนี้พบกับธุรกิจรับจัดสวนที่ต่อยอดด้วยการสร้างสรรค์การตกแต่งงานศพในรูปแบบใหม่ ด้วยการยกสวนสวยมาไว้ในงานศพ ภายใต้ชื่อ สวนรำลึกครับ
เดิมทีผมมีอาชีพจัดสวนอยู่แล้ว แต่อยากจะคิดต่อยอดธุรกิจจากการจัดสวน มาเป็นการจัดสวนหน้าพิธีศพ โดยใช้ชื่อว่าสวนลำลึก เพื่อที่จะฉีกรูปแบบเดิมๆเพราะเราคิดว่าการจัดสวนให้สวย สามารถทำได้ทุกที่แม้กระทั่งในพิธีศพ และที่สำคัญเรายังสามารถนำต้นไม้ไปปลูกได้ โดยไม่ต้องเก็บทิ้งด้วยครับ จุดเด่นของสวนลำลึกของเรา มีหลากหลายรูปแบบให้เลือก เช่นสวนน้ำ สวนธรรมชาติ สวนสไตล์คนจีน และยังรับออกแบบจัดสวนหน้าเมรุด้วยครับ สำหรับผู้ที่เริ่มต้นทำธุรกิจ ขอให้ทำในสิ่งที่ชอบและถนัด สร้างจุดขายความแตกต่างให้ชัดเจน คุณก็สามารถตั้งต้นรวยได้แล้วครับ
เรียกได้ว่ามองเห็นช่องทางการตลาด และสร้างรายได้จากการจัดสวนนั่นเองครับ